ไหน
เนี่ย
เออไหนดูถ่านเนี่ย
เนี่ยถ่านเนี่ยเปลือกยังไม่ไหม้เลย
โอเคได้ โอเคครับ ครับ จากเตาแรก ประสบผลสำเร็จไปแล้ว EP แรกครับผม EP ที่ 2พ่อเฒ่ากำลังเตรียมสถานที่เผาถ่านไร้ควัน น้ำส้มควันไม้ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ น้ำส้มควันไม้เฮาก็สิได้นี่แหละครับ จากเศษไม้หัวไร่ปลายนา อันนี้กิ่งมะกรูดแล้วก็มะกรูดที่เราเผาจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วแม่นบ่พ่อ นี่มะกรูดที่เราได้มา <laughs> อันนี้เนี่ยเตาจะเป็นสภาพนี้นะครับ เดี๋ยวเตรียม EP นี้ EP ที่แล้วล้มเหลวไปนิดนึง แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ มาดู EP นี้ มาดูน้ำส้มควันไม้ที่เราได้กัน นี่ครับ เป็นน้ำส้มควันไม้ครับ นี่แหละน้ำส้มควันไม้พ่อเฒ่าว่า เดี๋ยวพักสัก 2 ถึง 3 เดือนเฮาก็ไปฉีดดอกไม้เนี่ย ฉีดต้นมะยงชิดเนี่ยครับ ข้างหน้าเนี่ยมะยงชิดครับผม เดี๋ยวมาดู EP นี้ว่าถ่านเราจะสำเร็จไหม มาเบิ่งกันครับ มักวางแบบไหนก็วางไปเลยครับ แต่นี่พ่อเฒ่าว่าเอาไม้ใหญ่ลงทางล่าง เอาไม้น้อยขึ้นทางเทิง อันนี้ก็เป็นเศษพวกไม้ เศษไม้ยูคา เศษไอ้ต้นมะกรูดครับ อันนี้เป็นไม้ เศษกิ่งไม้ประดู่อยู่หัวนา เออ แม่นไม้ประดู่ครับ นี่แหละพ่อเฒ่าสิสว่าง วาง วาง พวกเศษไม้น้อยๆก็สิทับเทิงๆ แล้วก็มะกรูดก็เทิงๆ นี่ลองเบิ่งครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเป็นจั่งใด ไหน
เนี่ย
เออ ไหนดูถ่านเนี่ย
เนี่ยถ่านเนี่ยเปลือกยังไม่ไหม้เลย
โอเคได้ โอเคครับ